สวัสดีครับสวัสดีครับ ร้ายสาระหาที่มาลองก่อน ไม่รู้ว่าชัดไหม แบบไหนชัดกว่ากันเนี่ย ไม่ค่อยนี้เอาพื้นแบบนี้ดีกว่า ชัดไหมนี่ นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเออนี่คือชัดแล้วนะครับผมอ่ะ วันนี้ก็วัตถุมงคลนะครับประเภทเครื่องรางนะครับประเภทเครื่องรางที่ได้รับความนิยม อีก อีกแบบหนึ่งนะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือ พระราหูนะครับนี่ ราหูอมจันทร์ นะครับราหูอมจันทร์นะครับด้านหน้าเป็นเหรียญใบเสมาแบบนี้เขาเรียกใบเสมานะครับแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นองค์พระราหูครึ่งครึ่งครึ่งองค์หรือครึ่งตนครึ่งองค์นะฮะแล้วก็อมตรง ก็เรียกอมจันทร์นี่แหละนะครับแล้วก็ยันนะปุ๊บ นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นอักขระยัน อ่าอักขระยันนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญหล่อนะครับอืมเหรียญหล่อ เหรียญหล่อ ราหูอมจันทร์ นะครับ ส่วนมากถ้าเป็นแบบว่า อ่าประเภทอ่าประเภทวัตถุมงคลที่เป็นราหูเนี่ยเขาว่า ถ้าแบบว่าขลังจริงนะฮะขลังจริงหรือได้รับความนิยมแบบ อ่า มากนะฮะแบบราคาสูงเนี่ยเขาจะนิยมเป็นเนื้ออ่าเนื้อกะลากะลาตะกะลาอาถรรพ์น่ะ กะลาแกะเออ ภาษาอีสานเขาเอิ่นกระโป <laughs> กระโปนะไม่ใช่กระปูกระโปนะฮะหรือกะลานั่นแหละภาษากลางเขาเรียกกะลา นะฮะก็จะส่วนมากก็ใช้กะลาอาถรรพ์หรือกะลากะลาตาเดียวนะฮะกะลากาตาเดียวในการอ่าในการแกะนะครับ ก็ สายนครปฐมไหมดังๆเนี่ยนะฮะถ้าจำไม่ผิดหลวงพ่อน้อย อ่าวัดธรรมศาลาไหมเออหลวงพ่อน้อยบ้างหลวงพ่อปิ่นวัดศรีสะทองหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองไหม เออที่ที่สร้างพระราหู <laughs> ก็จะอะไรประมาณนั้นแหละที่ว่าแพงๆนะฮะก็จะเป็นรูปแบบลักษณะอย่างนี้แต่อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับอืมอันนี้เป็นเหรียญหล่อ นะครับอันนี้เป็นเหรียญของทางสายอยุธยานะครับสายอยุธยาคือพระ อ่า อ่าทางอยุธยานะครับก็คือ อ่า เขาเรียกอ่า อ่าของอาจารย์ลอยเอออาจารย์ลอยโพเงินนะครับอาจารย์ลอยโพเงินหรืออาจารย์ลอยอยู่เรือนะครับอาจารย์ลอยโพเงินถ้าจำไม่ผิดนะ เออถ้าจำผิดขออภัย <laughs> ไม่ได้เขียนสคริปต์ไม่ได้อะไรเลยไปอ่านคร่าวๆแล้วก็จำมาเล่า นะฮะเอออาจารย์ลอยโพเงินนี่แหละแต่ว่าที่แน่ๆเขาจะเรียกว่าอาจารย์ลอยอยู่เรือนะเพราะว่าท่านเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนเรือใช้ชีวิตอยู่เรือลอยอยู่บนเรือก็เรียกอะไรเขาก็เลยมีมีนามท่านว่าเรียกท่านว่า พระอาจารย์ลอยอยู่เรือ <laughs> นะฮะ เพราะว่านี่แหละลอยอยู่เรืออยู่วัดวัดท่าจีนเออวัดท่าจีนกับวัดสุวรรณารามอยู่อยุธยาประมาณนั้นนะฮะการส่วนอัน ท่านเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าท่านเนี่ยเป็นเป็นฆราวาสนะเออไม่ใช่พระนะอาจารย์ลอยโพเงินหรืออาจารย์ลอยอยู่เรือเนี่ยนะฮะเป็นฆราวาสนะครับไม่ใช่พระนะครับเป็นฆราวาสอยู่ในยุคเดียวกันกับอาจารย์เฮงไพวัน นะอาจารย์เฮงไพวันที่สร้างพวกเหรียญพระพรหมพวก เกี่ยวกับเทพเกี่ยวกับอะไรที่ขลังๆนี่แหละนะครับผมก็ไม่ได้ศึกษารายละเอียดเยอะแยะแต่รู้ว่า เป็นเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลนะครับของอาจารย์เฮงไพวันที่ราคาแพงนะครับหลายแสนหลายล้านเลยแหละเป็นหลักแสนหลักแสนหลักล้านเลยแหละข้อของอาจารย์เฮงไพวันเกี่ยวกับพระพรหมเนาะ นะครับส่วน พระอาจารย์เออไม่ใช่อาจารย์ลอยก็เขายุคเดียวกันนะครับยุคเดียวกันกับอาจารย์เฮงไพวันแล้วก็ การสร้างวัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะฮะที่โด่งดังที่โด่งดังและเป็นตำนานเขาบอกเป็นหุ่นพยนต์นะเออหุ่นพยนต์นะครับหุ่นพยนต์ก็เอาไว้เฝ้าบ้านนั่นแหละ เอาไว้คอยก็เรียกมีกระซิบมาเตือนมาเตือนภัยอะไรประมาณนั้นแหละมั้งเนาะหุ่นพยนต์ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้แต่เขาจะเรียกว่าหุ่นพยนต์นะครับก็ไว้เสกไว้คุ้มครองไว้ดูแลบ้านเวลาเวลาเจ้าของบ้านไม่อยู่ก็คล้ายๆกุมารนั่นแหละแต่เขาเรียกว่าหุ่นพยนต์ เออเขาว่ากันอย่างนั้นผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะแต่รู้แต่ว่า วัตถุมงคลที่อาจารย์ลอยอยู่เรือสร้างที่แบบว่าคนแบบนิยมอีกนิยมมากเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือหุ่นพยนต์ของท่านนะครับแล้วก็พวกเหรียญพรมเหรียญอะไรต่างๆนะครับก็ท่านก็เขาว่าท่านก็สร้างแบบตำราโบราณนะครับแม้กระทั่งเหรียญพระราหูนะครับก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับก็ท่านก็สร้างแบบตำราโบราณนะครับผมเขาว่าท่านก็เป็นศิษย์ เป็นศิษย์หลวงพ่อกั่นวัดพระญาติด้วยนะครับเขาบอกว่าท่านเนี่ยนะฮะอาจารย์ลอยโพเงินเนี่ยอาจารย์ลอยโพเงินเนี่ยหรืออาจารย์ลอยอยู่เรือเนี่ยเขาบอกก็เป็นศิษย์ หลวงพ่อกั่นวัดพระญาติเหมือนกันนะเขาบอกตามข้อมูลว่าอย่างนี้นะผมก็เกิดไม่ทันหรอกแต่ตามข้อมูลเขาลงอย่างนี้ถ้าไม่แน่ใจก็ไปค้นเอานะครับไปค้นก็พิมพ์คำว่าอาจารย์ลอยอยู่เรือนะครับก็จะขึ้นเป็นประวัติท่านนะส่วนผมก็ไม่ได้อ่านประวัติอะไรเยอะแยะหรอกนะครับเพราะว่ามันจะยาว นะครับอันนี้ก็มาเข้าเรื่องเราดีกว่านะครับเหรียญพระราหูนะครับผมก็ลักษณะเป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับอันนี้แบบนี้เหรียญหล่อ นะครับเหรียญหล่อแล้วก็มียันด้านหลังไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงผมอ่านไม่ออกหรอกรู้แต่เป็นยันด้านหลังด้านหน้าก็เป็นพระราหูนะฮะอ่าอมจันทร์มียันนะเออยันนะเขาก็เป็นนะก็เป็นตัวเปิดแหละนะนู่นนะนี่นะโมนะ อะไรเนี่ยส่วนมากเกจิคณาจารย์ต่างๆก็จะใช้เป็นยันนะอย่างหลวงปู่โตก็ใช้ยันนะยันนะมหาเศรษฐีนะอะไรเนี่ย นะเอออะไรอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะขึ้นเปิดยันนะเขาเรียกว่าเป็นยันเปิดนะครับผม อ่านมะพะทะอะไรประมาณนั้นนะโมพุทธายะอะไรก็จะเป็นยันนะขึ้นหน้านะฮะผมยันนะเป็นตัวเปิดเปิด โลกเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดความเฮงความโชคดีนั่นแหละนะครับผม อ่านะครับแล้วก็ อ่าวัดอ่าเขาเรียกนะพุทธคุณที่เขาคนมีความเชื่อกันตั้งแต่โบราณนะคนที่มีความเชื่อกันแต่โบราณเกี่ยวกับพุทธคุณของพระราหูเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าพระราหูเนี่ยวัตถุมงคลประเภทนี้นะฮะก็คือจะช่วย คุ้มครองนะครับคุ้มครองดวงชะตานะครับคุ้มครองดวงชะตานะครับสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองดวงไม่ดีดวงกำเนิดที่เขาเรียกว่ามีดวงกำเนิดที่ คือไปผูกดวงดูดวงแล้วนะครับเป็นดวงกำเนิดที่ไม่ดี หรือดวงแบบ <laughs> ง่ายๆดวงซวย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็ดวงซวยซวยตั้งแต่เกิดยันตายอะไรประมาณนั้นอ่ะนะฮะถ้าพูดในภาษาชาวบ้านนะนะฮะเออก็คือเป็นรู้สึกว่าดวงไม่ดีเขาก็จะหาประเภทวัตถุมงคลที่หนึ่งก็คือเป็นประเภทมียันดวงสองก็ อ่าประเภทคุ้มครองดวงชะตาหนึ่งในนั้นก็คือนะคะก็คืออ่าพระราหูนี่แหละวัตถุมงคลประเภทพระราหูนี่แหละนะฮะพุทธคุณก็ออกไปแนวทาง คุ้มครองดวงชะตาหนุนดวงชะตานะกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับก็จะมีแบบประเภทว่าเป็นพระราหูเลยพระราหูอมจันทร์หรือพระราหู ทรงครุฑ เออพระราหูทรงครุฑก็มีนะเออพระราหูทรงครุฑ พระราหูในรูปแบบต่างๆนะครับผมก็จะนิยมมาแขวนแล้วก็เขาว่าจะอำนวยคือจากดวงไม่ดีทำให้ดวงดีคุ้มครองชะตาอยากจากดวงตกก็ให้แบบว่ามีอะไรหนุนหนุนดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำจนมากเกินไปนะครับสำหรับคนที่ดวงดีอยู่แล้วนะก็เกิดความเป็นโชคลาภสิริมงคลต่างๆนะครับโชคลาภลาภลอยลาภการเสี่ยงลาภฟุกฟุก นะฮะ อ่าเขาเรียกอะไรนะมีกับประเภทโชคลาภในด้านต่างๆนั่นแหละอำนวยโชคลาภในในด้านต่างๆนั่นแหละนะครับเกี่ยวกับพระราหูนะครับผมคนก็เลยนิยมกันแล้วก็อธิษฐานถ้าเป็นของแบบ ของแบบ <laughs> ดีๆหน่อยนะฮะของแบบขลังๆที่มีประสบการณ์เยอะหน่อยราคาแพงหน่อยก็บอกอธิษฐานรวดเร็วได้ดั่งใจ นะครับแล้วก็ เขาเรียกกันนะมีโชคมีลาภอยู่เป็นเนืองๆนะครับไม่ใช่ว่าทุกวันหรอกนะครับแต่ว่ามีมีโชคมีลาภเข้ามาตลอดอะไรประมาณนั้นโดยเฉพาะเรื่องของอ่านักเสี่ยงนะฮะนักเสี่ยงโชคต่างๆไม่ว่าจะเป็น เสี่ยงทาง สีขาวหรือเสี่ยงทางสีเทาอะไรประมาณนั้นก็จะมี โชคมีลาภนะฮะเขาก็เลยนิยมแขวนพระราหูกันเพราะว่าถ้าจะไปแขวนพวกประเภทเป็นรูปพระพระพุทธ เป็นรูปพระเกจิอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยนะครับเขาเรียกเป็นพระเนี่ยจะมีข้อจำกัดเรื่องศีลนะเรื่องศีลเรื่องธรรมนะฮะเออมีข้อจำกัดเรื่องศีลเรื่องธรรมบางบางทีพระก็ทำให้ไม่ได้เพราะว่ามีข้อจำกัดเรื่องศีล นะฮะมีข้อจำกัดเรื่องศีลธรรมนะหลักธรรมคำสอนบางทีก็หลวงพ่อก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ ไม่ได้อำนวยในในด้านที่เราแบบว่าบางทีเรา <laughs> พูดง่ายๆซื้อหวยอะไรเงี้ยพูดง่ายๆว่าเออไปทำเล่นการพนันอะไรว่าประมาณนั้นอ่ะหรือบางทีพระก็แบบว่ามีข้อจำกัดในในเรื่องของศีลไงแต่ว่าถ้าเป็นประเภทวัตถุมงคลที่นะวัตถุมงคลที่แบบว่าเอออำนวยโชคลาภที่ไม่ใช่พระก็เนี่ยเขาบอกว่าจะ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 มีความแน่นอนกว่านะครับผมมีความแบบ เขาเรียกอะไร <laughs> มีความแบบเออใช้ได้ได้ผลกว่านะครับประเภทเครื่องรางไม่ว่าจะเป็นพระราหู นะกุมารนะครับหรือประเภทเหรียญเคยเหรียญเห็นเหรียญอะไรที่เป็นรูปกะโหลกไหมเหรียญพายกระซิบ นะฮะเออเหรียญพายกระซิบเหรียญ นี่แหละประเภทเครื่องรางต่างๆที่ออกไปทาง อ่า อำนวยโชคลาภนี่แหละนะก็จะเป็นประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นคร่าวๆเนาะนะครับส่วนเหรียญก็ เป็นเหรียญหล่อนะฮะชัดไหม วันนี้แสงไม่ค่อยดีนะแดดไม่ออกพายุเข้านะครับนี่ นะครับก็เป็นเหรียญหล่อนะครับก็เนี่ยฮะก็เป็นเหรียญหล่อคล้ายๆจะหล่อโบราณนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ออกโบราณหรอกก็มีความร่วมสมัยอยู่นะครับจัดสร้างเขาบอกสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะไม่รู้ว่าสร้างช่วงไหนแต่ตามข้อมูลเขาบอกเป็นการสร้างก่อนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับผมนี่เห็นไหมฮะรอยกระหนกรอยการออกแบบเห็นไหมฮะนี่ นะครับปั๊บอย่างนี้เห็นไหมนะฮะนี่ นะครับท่านเนี่ยมรณะนะฮะเอ่อท่านมรณะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับอืมท่านมรณะนะครับอาจารย์ลอย อาจารย์ลอยอยู่เรือเนี่ยนะฮะหรืออาจารย์ลอยโพเงินเนี่ยนะอาจารย์ลอยอยู่เรือเนี่ยนะฮะอืม อ่าท่านมรณะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับอืมอันนี้ก็บอกว่าสร้างปีสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะตามข้อมูลที่เขาลงนะครับผมก็เกิดไม่ทันหรอกเขาลงข้อมูลมาอย่างไรก็ก็เล่าให้ฟังไปอย่างนั้นนะฮะนี่ องค์พระราหูดูเป็นขังๆอยู่นะ อ่ะ นี่ฮะ ปั๊บ อ่าเห็นไหมฮะ เออนี่ เออผมก็ยังไม่มีเครื่องรางไว้แขวนเลยผมเนี่ยแขวนแต่พระนะฮะเออวันนี้อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเครื่องรางที่ผมจะแขวนเหมือนกันอำนวยโชคลาภเนาะนี่ เออเผื่อจะได้สิบสองล้านเหมือนกับเขาบ้าง เนาะองค์พระราหู นะครับ องค์พระราหูนะสาธุสาธุให้ลูกสร้างในสิบสองล้านในเด้อครับผม นะครับนี่ นะครับก็จะเป็นเหรียญประมาณนี้เนาะส่วนของเก๊ก็ไม่รู้ว่ามีหรือยังมันจะเป็นเนื้อทองผสมนะเออเนื้อทองผสมอันนี้เนื้อทองผสมลมดำ นี่เนื้อทองผสมทองเหลืองทองผสมอะไรต่างๆนั่นแหละ นะฮะนี่ ประมาณนี้ขอบตัด ไม่มีหรอกเพราะมันเป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อ นะครับ ก็ ของเก๊ก็ไม่รู้ว่ามีหรือยังผมก็เรียนเรียนนี้เก๊หรือเปล่าก็ไม่ทราบ <laughs> แต่ก็ยังไม่มีใครลงข้อมูลการดูแท้เก๊นะเพราะว่ามันก็น่าจะไม่มีของเก๊หรอกมั้งนะครับเนื่องด้วยว่าราคาก็ไม่ได้แพงมากราคายังอยู่หลักร้อยอยู่นะครับหลักร้อยอยู่เลยนะครับไม่ได้แพง นะฮะบางเพจก็หรือบางบางเว็บเขาก็ลงไว้เป็นหลักพันนะเออแต่บางเว็บเขาก็ลงแค่ห้าร้อยยืนยืน ห้าร้อยบวกลบนะครับก็ไม่รู้ว่าบวกกันเท่าไหร่ไม่รู้ว่าลบกันเท่าไหร่แต่ก็ยืนยืนที่ห้าร้อยบวกลบนั่นแหละตามที่ผมไปไล่ดูที่เขาลงประมูลในเว็บต่างๆนะครับก็จะยืนกันที่ห้าร้อยบวกลบนะครับผมก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่ เขาบอกว่านะฮะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของอาจารย์ที่หายากแล้วก็มีประสบการณ์อีกประสบการณ์ของดีราคาถูกพูดง่ายๆนะฮะเอออีกอีกอีกคฤหัสถ์หนึ่งอีกเกจิหนึ่ง นะฮะ อ่าประมาณนั้นนะครับผมอ้าวใครที่ชื่นชอบนะเกี่ยวกับวัตถุมงคลอำนวยโชคลาภคุ้มครองดวงชะตา นะครับก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับเพราะว่าผมไม่ได้อ่านประวัติท่านละเอียดนะครับผมไม่ได้อ่านประวัติท่านละเอียดมากมายนะเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาดูจากมือนี่ทำคลิปเสร็จจะไปเข้าทำงานนะเนี่ยไปเป็นจับกังนี่ช่วงนี้ไปเป็นจับกังอยู่นะฮะ <laughs> ไม่ได้ค่อยมีเวลาเตรียมข้อมูลอะไรมากมายเยอะๆก็ทำเป็นข้อมูลเล่ากันเล่นๆคร่าวๆแบบว่าให้ดูเพลินๆให้ดูเล่นๆกันไปส่วนรายละเอียดถ้าใครจะดูรายละเอียดก็ลองไปค้นข้อมูลสืบดูนะครับผมถ้าให้ตามแบบละเอียดแบบตั้งแต่เกิดยันตายเนี่ย นะฮะ <laughs> ก็คงจะเป็นคลิปหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงนะฮะไม่ต่ำกว่าชั่วโมงไม่ต่ำกว่าชั่วโมงสองชั่วโมงคงไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นก็คงทำแค่ว่าแนะนำวัตถุมงคลแบบ คร่าวๆนะฮะคร่าวๆเล่ากันแบบง่ายๆนะครับ ส่วน เก๊แท้ก็ค่อยว่ากันไปตามลักษณะของวัตถุมงคลในด้านต่างๆนะครับเพราะบางทีพระใหม่พระไม่มีราคามันก็ไม่ได้มีพระเก๊นะครับหรือเขายังไม่ทำเก๊ออกมาอะไรประมาณนั้นนะครับผม ใครเนาะที่ชื่นชอบแนวฆราวาสแล้วก็แนวอำนวยโชคลาภคุ้มครองดวงชะตาอันนี้ก็เป็นอีก อีกเกจิหนึ่งก็ไม่ใช่อีกฆราวาสหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งวัตถุมงคลอีกแบบหนึ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับสำหรับเหรียญพระราหู เหรียญหล่อพระราหูอมจันทร์นะครับพระอาจารย์ลอยอยู่เรือนะครับผม จังหวัดอยุธยานะครับสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตามข้อมูลเขาลงว่าอย่างนั้นแต่ก็ไม่รู้ว่าสร้างปีไหน <laughs> แต่เขาลงข้อมูลว่าก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ผมก็มีข้อมูลแค่นี้ก็คงจะได้เล่าแค่นี้นะฮะผมนะครับอ้าว โอเคนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ